ฝั่งแล้วเพิ่นก็สิดึงแก่กวดเข้ามา เอาเอาเอา
ดีใจเฮ้ย <laughs> เอาเอามือเขาวางกล้องบางอย่างนี่
มันบ่อยู่วะนั่น
อืม เอ
อันนี้มันถืออยู่วักจังซี้
อ
ถือว่ามานมาเนาะพอพอได้กิน
พอได้ต้มเลยนี่
โทษตบหัวนี่
ก้อยก้อยก้อย
ก่อยเนาะ
สบายดี
สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พอเสือเฮาพอเสือเฮาปีน
เมื่อสุหม่องสุบอน
สบายด
สุขุสุคีน
พ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้บ่าวน้อยกับ อีแม่แล้วก็เอื้อยสิพากันไป เอ้า
สอนกุ้ง
ไผสิไปแก่กวดเลย ไปสอนกุ้งเนาะพี่น้อง
แหกม่านเด้
สองสอนกุ้งน้ำเซ่พี่น้องเอ้ยไป
ไป
ก็จะไปชมกันเลย
แหกม่านจ้าหาโต
หลังจากที่บ่าวน้อย
โอ้ยน้อยบ่ขูดเฮ้ย
พูนไปท่าตัวนั้นพูนเด้อหน่อยๆพูนพูนไปท่าตัวนั้นก่อน
มาแต่ใส่เพียก ฮะ
พูนไปท่าตัวนั้น
เออเออ ตอนนี้น้ำมันขึ้นพี่น้องเอ้ย ไป สิให้เอื้อยเป็นคนถือกล่องอยู่และบ่าวน้อยสิลงสอนกับอีแม่เนาะ
ขึ้นพร้อมมานี่แล้วเนาะ
ไป ขี่เรือ เรือจักรเข้านี่แหละพี่น้อง
ทุ่มลงนี่ก็สิเอาอีกแล้ว
<laughs>
แม่
โทรศัพท์นะ
บ้าน
บ่มีหม้องใช้บ่
จากกระบอก
อืมเราสิขี่เรือไปแล้วก็ไปสอนอยู่ฟากนะอยู่ฝั่งนะ
ถ้าพ้นตกเสียจะได้หน่อย
ฝั่งนาขามพู้น เบิ่งว่ามันสิถูกอยู่บ่เนาะคันถูกก็
เขาบ่มีถุงเนาะน้อย
สิพอได้ก้อย ฮะ
หาถุงถุงยางมาใส่นั่นนะมาไว้ใส่
โทรศัพท์ผมบ่
เออ
โอ้ยฝนบ่ตก
ทีนี้มันมืดมากเลย
<laughs> ฝนบ่ตกหรอกมืดมาแต่ทางนั่นเนาะ
ไปไปเอามาไว้อันหนึ่งค่ะ
บ่เป็นหยัง เอ้าถือ ถือเป็นอยู่บ่
กันสัตว์ ไป
เอาสิ
คุณเขาแก่กวดพี่น้องเอ้ย
อ่า เขาเจ้าแก่ปลาแก้วปลานะ
เอาเขาถือบ่เป็นนะนี่ กดขึ้นบ่
เออเขากดทางนี้
บ่
อืม
โอ้กดทางนาง
เออโอ้ไปเดี๋ยวข้อยถ่ายเอง
แน่ยิบยิบมาแหละพวมันเนี่ย
<laughs> บ่เป็นหยัง ฝนส่ำนี้ อันนี้เราสอนอยู่เนาะ เราไปสอนท่าใดก่อน
เนี่ยแล้วสอน สอนสุดท้ายเขาสอนเมื่อวานนี้
ท่านั่นแหละ มื้อนี้หาอยู่หากินตามน้ำแม่น้ำลำเซเราพี่น้องเอ้ย แถวนั้นพู้นบ่ สอนแล้วก็สิไปยามเบ็ดเพียกต่อ นี่เอาท่านี้ก่อนเนาะ
เออท่านี้ก่อน
นั่นแหละ ลงสอนกับอีแม่เบิ่งว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกพี่น้องเอ้ย
ผู้ก็บ่ได้เอามาเนาะ
ทางนั้นเขาเจ้าแก้กวดเห็นบ่ แก้กวดเอาปลาแก้วปลานาง ปลาตัวน้อยๆขาวๆแซ่บมันคือกัน <laughs> น้องกี้ก็มานำเลย
อ๋อว่า
อิหยัง นี่หม้องจอด
ค่ะ โอ้
โอ้หม้องนี้น้ำบ่ติงเนาะใส่หม้องได้บ่จัก
กลัวมันไล่มองไปยัง
น้ำมันแห้งโพด ถ้าอีพ่อเอาเรือน้อยลงสิมาหาไหลหม้อง
ได้บ่
น้ำซื่นอยู่เนาะ
กี่บ่ต้องขึ้นเด้ออยู่เฮือนนี่เด้อ
อะ
โอ้ยย่านสอนบ่ได้บ่ดอกบ่เนี่ย
เขาบอกให้เอาอันนั้นมากด้วยน้อยมึงบ่ย้านเหยียบน้ำบ่
ขี้เหอะ
เกือบก็บ่เอามา
อ้าวบ่ทันได้สอนไหลปลาเลย <laughs> อันนี้ปลาเบ็ดเพียข้อยพี่น้อง
มาได้เฮ้ย
ถอยเด้อน้อยๆเอาสอนสิไปสอนลงไป
ลงนี่บ่ไปพุ่นบ่
เออ
<laughs> มันบ่มีน้ำบ่
หรือว่าไปเอาพุทธมาผิดบ่ไป
เออเอานี่ก่อนก็ได้จ้ะ
เครื่องนี้บ่
ถึง
อืม
<laughs> เดินแอวออกมาบ้างสิเดิน
ว่าหมงใหญ่ดิ ไผหยิบคือใหญ่แท้
มันบ่ถึงดินเนาะ
โอ้โหเหินออกมามีแต่ขี้เหอะมันสิไปได้บ่น้อยๆ โอ้ยมีแต่ขี้เหอะ
ไปไปไปรุ่นไปรุ่น
โอ้ยบ่ละดอกน้อยๆอันขี้เหอะหลาย
โอ้ยทั้งดุมมีแต่ขี้เหอะแม่
นั่นแหละจัง
ย่อขึ้นด้วย
มีแต่ขี้เหอะ
เมื่อยได้สอนนะเพื่อจะได้
โอ้ยขี้เหอะขี้เหอะ
คืออิหยังคือมันเลิกแท้
ได้ตัวไหนไหนเห็นได้
เดี๋ยว
ว่าบ่ต้องใส่มั้งกันสั่น เนาะ
มีอยู่บ่ ไปไป
แต่ปลานะ
เออเออ
อืม
ไปถอดจะได้เนี่ยมันใส่
เจ้าคือจังเคยถ่าย
เคยถ่ายแล้วมันหลง นี่กุ้งก็มีอยู่เฮ้ยมีแต่ปลานางเนาะ
แต่ปลาหน้า มันเดือกลายเนาะแม่มันขี้เหงื่อลายนี่ ได้แต่ปลา
ถ้าล้วงบ่ได้สิถือ
หึ
ถ้าล้วง
ถ้าดวงถือปลาบ่จังเนาะ
ถ้าดวง
อืม
เออถือปลาอันนี้เนาะ ถ้าดวงมันน่ะมันใดมันกับปลามันกับพวกเขาคือเขา
พ้นได้ ในแห้งบ่
เออ น่ะมันได้ปลามันบ่เข้า
เออ กดขึ้นกดลง
ถอดออกซะเด้อตัว
<laughs> ถอดออกซะ เออวันนั้นจังถอดซะ นี่แกเป็นไทยคลิป
อิหยังสิบ่เห็นเฮ้ย
แพ้บ่เป็น
เบิ่งเขาจะสิ
บาทเดียว
กวดปลาเนาะแก้กวด แก้กวด
เออเหรอ
ใช่ไหนบ่
ก็มีแต่ปลานี่เนาะ ปลาสอนก็ได้
เอ อ
บ่ถ้าพูดพูดออกไปหอดบ่
บาทเดียวเลยนี่เนาะ
อืม
ปลา
ปลาตะไซเนาะ
ถือแค่ ปัด
เออดึงขึ้นนะ
ใส่ปลาตะใส่
เออมึงเอาดึงเอา
ปลาตะไซหน่อย
ดึงดึงเหอะขึ้นดึงเหอะขึ้น
โมเอนปลามั่ง
ดึงขึ้นก็มันรีบ
อืม
เออดึงขึ้นเออเออดึง
โอ้ยน่าสิทอมแล้วบาดนี้
มันเดือกอีดีไหน
อันเดียวน่ะดึงเหอะ
เดินกระช่างมาได้เหรอ
ก็ยืนอยู่เทิง
จะเอาเป็นยังบ่เอาให้มันเบียดโลด
เลิกในหมองหันน่ะ
เลิกอีดีไหน ไปตกกับนะ
โอ้ยไปตกไปถึง
เพิ่งพี่น้องเพิ่งเพิ่นสิแก้กวด เอาปลาเนาะสิได้อีบ่ น้ำเลิกหมองนี้คอยสอนขึ้นมาบางอย่างนี่ <laughs> มีการเอกต่อ นี่ แก้กวดจังซั่นได้มันได้พี่น้อง
ใส่
ได้ปลาแก้วปลานาง ปลาใหญ่ก็ได้ น้ำไหลแห้งโอ้ เบิ่งว่าเพิ่นสิได้ปลาอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นหาอยู่หากิน
ชนะแล้
ชนะ
ว
ชนะชนะบ่ ปานพายเรือส่วงแน่แนว
เอาแบบเพื่อช่วงเออ
ฟังเลยเพิ่นก็สิดึงแก้กวดเข้ามา
โอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ยคุณลูกลูกหัว
เสร็จกวดตกล่ะ
โอ้ พัดใกล้ๆก็ตกหัวลูกหัวเอาเลยดิ้นก็อดโยดเฮ้ยขึ้นตัวอะไรมัน
ดึงฟ้าไว้ก่อนทั้งนั้น
ถ่ายซื่อแล้วบ่ได้ดึงซอยได้ขาด ถ่ายคลิปเนาะ
คุยดีแหละ
เดี๋ยวเขามาหอดเดี๋ยวก็อันนั้นดอก
นี่เพิ่นดึงเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงกันสองสามพังทางนั้นก็ดึงคือกัน
ออกแล้วแม่
อ้าวเฮือเป็นสิไปชู
ดึงอยู่นอกดึงอยู่นอกเพื่อ
ดึงอยู่นอกเฮือติ
ถ่ายคลิปมาถ่ายตอนตกน้ำเถอะเนาะ
เดี๋ยวพาดึงพวกนี้ก่อนก็ได้ ให้นี่เขาก่อน
ดึงไปเลยดึงไปเลยทางนั้นดึงไปเลย
ดึงไว้เด้อแล้วมัน
มันมันจะเข่าอันนี้ ดึงได้โลดดึงได้โลดดึงดึง
ดึงไปซะ โอ้
โอ้สงสัยสิได้ปลาหลายแท้ๆหม้อง
ปลาโดดปลาโดดนะ
ดึงได้เลยทางดึงได้เลยจึงได้เลยดึงได้เลย
หม้องนี้มันเป็นเบอะนี่แหละปลามันก็หลาย
ฮะพี่ฮะ เห็นพิษ
อืม บ่ได้ดึงซอยแหล้วค่าถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง ถ้าเบิ่งมันสิได้อยู่บ่ นี่เข้ามาเลย
ดึงเลยดึงเลยมันจะงับ
ดึงเลย ดึงจะยับ
หอดหอดเสร็จแดงจะงับ
<laughs> เบิ่งเขาเจ้า
เด้มันหาเพื่อ
แก้กวดก่อนแล้วเราก็ไปหา
เลยสด
เลาะสอนกุ้ง
อู้ผ่าเหลือบแห้ง
หมานแท้ๆตัวนี้ข้อยย้านเต็มตาบาดเดียวแท้ๆนี่
อืม
ไปนั่นก่อนเนาะ
เออไปทางนั้นแหละ
ดึงเลยจึงนะอย่าอย่าเสียมันหยุดเดี๋ยวปานจะไป
ดึงดึง
มาทางนี้เตยเตยให้เขาดึงช่องสองอันน่ะ
เอาอันไปน้ำเพื่อ
<laughs>
ดึง
แก่นี่มันต้องมีหลายคนซอยกัน จั่งไดเนาะ
อืม
พี่น้อง
ดึงดึง
เอาสองอันเอา
แก้กวด
ยากๆกันนี่คืออยากพลาดแต่ถือไง
เอายับยับไปอีกเลย
โอ้ย
ยับไปยับไปผู้
มาท่าเบิ่งท่าเบิ่ง
มาถึงเมื่อมือแรกอยู่แล้ว
ข้อยย้านเต็มอยู่นี่
จริงเมื่อบานเมียมันฆ่าเผาเลือดนะมัน เผาไก่เป็ดมัน อ่า
โธ่
อยู่ในไว้โส
ปอมมันคอยด้วยปอม
พอมันเจ้าก้อน
คือบ่เห็นโหลดเฮ้ย
มันท่านมากมันท่านมากเดี๋ยวมาแต่
บ่ทันมาเนาะโอ้พู้น
เดี๋ยวนั่นแหละ
เป็นบ้ากันหรือว่าถากันเลยคือเอา
เดี๋ยวนั่นแหละจะขัก
เอา
โอ้เดือกแต่ว่า
โอ้
ครับพี่เจ้าทางนี้เอาทางไหน
เดือกดีโอ้เดี๋ยวขึ้นโพดก่อน
หมานอยู่บ่
โอ้ไปแล้ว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 
โอ้มันมา
โอ้นั่นเด้พี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไปไหนเลย
ยืนว่าไรเดี๋ยว
บ่ปานใดเนาะ
มาดิเดี๋ยวมือฮะ
มันปวดต่อ
ถือว่าอะไรคักเลยนะส่ำนี้ก็ดิ
เออ เออ
ให้มือกองดึงให้เอา มือกองก็ดึงเลย
<laughs> ให้มือกล้องดึงให้
เดี๋ยวเขาถ่ายในหนังค่ะ
เอาจับไม้ออก
<laughs>
เขาถ่ายแสดงหนังกันยังมือมือกองกันยังอันนั้นโอ้โหพระ
โอ้ ถือว่าหมานหมานเนาะ พอพอได้กิน
เขาได้ต้มเลยนี่
โธ่ตกหัวนี่
ก้อยก้อยก้อย
ปวดออกนะ
ก้อยเนาะ ไปเราก็สิถ่ายส่ำนี้แหละ
ใช้ได้กุ้งแท้
ไปหาสอนกุ้งคือกันบ่ถือของข้อย เออ <laughs> ไป ไปหาสอนกุ้งกัน
ไปสอนเบื้องนะพี่น้อง ฝนกระตกบาดนี้ พูนฝนผุด บังผู้เบิด ขาว เต็มอยู่
ได้เฮ็ดจะไหน
เอา เอา
เอาไปสอนท่าไหน
เราเราเราลงเนาะ
ได้อยู่บ่ไอ้
อันนี้ ได้เห็นดีแล้ววะ
นี่เข้ามาโอ้ถ่าหมองนี่เนาะ
อืม
เออจ้าคือหัน
ไป
โอ้เราสิสอนแน่เลย
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นเลย แกงฝน
อืม
เครื่องหมด
อืมถึง
ลงแล้ว
โอ้ท่านี่เหมาะสมเลย
อืมใครแน่เนาะ
อ่ะ เออ
สอนได้แน่ท่านี้ <laughs> มันมาเลย
เขามาเขามา
ย่างข่าวโลดวันนี้
เดี๋ยวเจอ
อีเมียนายยุทธ
คนที่ย่างมาหอดพี่ตี
อืม สอนเข้าไปในภูมิแกน้ำ
เออ
แย่หม่งเข้าไปในภูมิแก
ได้แหละ ตะพึดตะพืออยู่เลย
ได้ได้อยู่ว่ะ รุ่น
โอ้
โอ้ย
ย
บ่มีพอโต
บ่มี
แล้วสอนนะเฮ้ย
บ่มีเฮ้ย แต่เก่าได้ว่าสิถือคุก
เพราะว่าหม่งมันถี่โพดบ่จัก
มันน้ำบ่บ่ค่อนถึง
น่ะมันขึ้นบ่แห้งเนาะ
น้ำบ่ขุ่นนะ
น้ำมัน
น้ำมันใส
เมื่อวานนี้ยังใสกว่านี้เนาะเลยเนาะ
เออ
ว่ามันบ่ถือคุก
เอาหมอเอาหมอก่อน
แกงอิหยังนี่
นี่เด้
โอ้แกงป่านี่เนาะเดี๋ยวเขาจะพยายามเบ็ดอีก เพะ
พยายามเบ็ดก่อนบ่
นี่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 
เอา
สอนกุ้ง <laughs> หัวอะไร
ก็ยังบ่ถือ
หายาก
พี่ต้องจะเอาทางเออเออ
ปูปลาหน้าน้ำก็หายากเดี๋ยวนี้
ถือว่า เนาะ
ใส่เบ็ดใส่หม้องก็บ่ถูก
อู้หยาลายอีดีทรงสีได้
<laughs> ช่วงนี้แหละ
ส่งสิได้แต่มันบ่ไหลหั่นติ ตะกี้ช้อนสวิงน่ะก็ยังไหลเนาะ
อืม
แม้แต่ตักลงก็ไหลไปสิบโตพู้น
เออแกเขามาหล่นน้อยมันเข้าในมุกนี่ดึงเท่งๆหยาได้หยาได้
น่ะมันบ่หลาย
อะไรก็บ่ถือ้
โอ
ปลาหั่นติ แต่ปลาแก้วปลานางหั่นหลาย ผุน
บ่ละอีบ่มีกู
บ่ถึกเนาะ
บ่มีกุ้ง
โอ้ยมันหนามใจมันหนามใจ
แม่นนั่นนะเด็กกุ้งก็มีอยู่แต่มันบ่
ไปเพียกต่อพี่น้องเอ้ย เพียกเพียกยุคใหม่
ใช้ไหมผ้าไอ้หันอยู่ใจ บ่ได้เอามาอันสมอนี่
มันเป็นเข้าไปแล้วบ่ นี่เด้นี่เด้อยู่กล่องนี่แม่
บ่ เอาแล้ว
โอ้ มันขาดแล้วบ่เทื่อหนึ่ง
เอาแล้วน้อยๆเหือมันจะมาเข้ามาจังซี่
เออจังนั้นมันสิออกเองมัน
โอ
นี่ตัวนี้บ่ทันหลอน
้
มันดอน
โอ้
นี่มาดูตัวนี้อีก ป่าหันมันสิอึดบ่
บ่อึดบ่อยากปลานะ
<laughs> บ่อึดบ่อยาก
บ่ มันอึดแต่จังอยาก
แน่เด้
เนี่ย เย
ไหนตัวนึง้
แม่ดึงดึงดึง
มันสิกอ
ดึงเหือไว้ติม
เด้ดึงไว้ แน่เสริมกันเฮ้ เสริมกันเฮ้อือ แน่ หมานหมานหมาน
มันมัน
ตัวทอขี้ดัง
อย่างนะ
น้อยๆ
นี่ตัวนี้ตัวนี้อีกอ้ายดีใจเลย
เอา
เออ
<laughs> เอาเอามือเขาวางกล่องบางอย่างนี่
มันบ่อยู่วะนั่น
นี่
โอ
อันนี้มั้นถืออยู่วะสิ
ว่าถึกสองโตไปเมื่อ
สรุปได้สองโตพี่น้องเอ้ย
เอาไปหยัง กูเอาก็บ่
บัดมื้อหน้าจังมากุกมัน
ไป
มันขาดไป
ไปสอนอีกบ่
ไป
ปิดไว้
สอนอยู่ไส
มันเด้
ถ้าดวงปะล่อง
กลับบ้านกัน อาหารที่หาได้มื้อนี้ พอได้ แกงส้ม แกงใส่หน่อไม้ส้ม โอเคเลยนะ ใส่กับปลาดุกนี่จักหน่อยพอ พอดีอำลำเลย อืม อีสั่งอะไหมโอ้อุ่นอันนี้
โอ้ อุ่นอุ่นแกง
ตอนยามแลงเนาะพี่น้อง ก็ ฝากพี่น้อง อยากเบิ่งแกงปลากับส้มที่คลิปช่องสาวลาวบ่าวไทยเด้อพี่น้องเอ้ยสิแกงปลาปะปีไก่วะ
อย่างปลาปีกไก่
ปลาปีไก่แซ่บๆได้หลาย
ปลาเสื่อม โอ้ยปลาปีกไก่สันแนวนี้
มันโตส่ำปลาเสื่อมเนาะปลามันบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ย อะ
เออฝากมาส่งเด้อพี่น้องเด้
ติดตามชมพุ่นนะ ของสาวลาวบ่าวไทยพี่น้องสิถ่ายต่อกันนี่แหละโอเคบ๊ายบาย
อ